នោះ
สวัสดีครับผมมาเจอหมายปลาขอนครับ ตอนนี้เราก็เรียกลูกชายมาเอา
เออเออ ត្រី
ที่ใส่ปลาครับ เราจะทำการวิทปลาตรงนี้กันครับ เจอปลาขอนครับ รอยรถเกี่ยวครับผม ตอนนี้เราก็จะทำการวิทไปครับ
អេឃើញ ក៏ត្រីណខាងនេះ
เอาครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะมีปลาไหมครับ แต่เดินดูแล้วปลาเยอะอยู่ครับ วิ่งอยู่ครับ วิทไปวิทมาวิทไปวิทมาครับผม นี่โดดขึ้นนึกว่ากบครับทีแรก แรกนึกว่ากบโดดครับพอมันว่าโอ้ปลาขอนน้อยครับ
នោះ
ปลาเยอะจริงๆครับผม ปลาขอนนี่เป็นอะไรที่
บอยตัวหอย
หากินง่ายอยู่ครับผม
ปลาปลาปลา ดึมลูดแต่นี่ដាក់ទឹក
ด้วยด้วย
น้ำยังไม่แห้งก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับผม นี้เราก็มารอรุ้นกันครับ ลูกชายก็วิ่งว่อนเลยครับ
ចាប់ អណ
เรื่องหาปลานี่ถนัดครับ ขยันแต่ ขยันไปเรื่อยครับ วิทมาก็ มาตามครุมาตามถังครับ
បានទេ
ตัวหนึ่งครับผม โอ้ เป็นอะไรที่หมานอยู่ครับ อ๋อครับน้ำก็ยังไม่แห้งครับ วิทไปได้สองสาม รอบก็ได้ปลามาสองสามตัวแล้วครับ
อ่าก็อย่าง
เป็นหมายที่หมานมากครับ ปลาเยอะอยู่ครับนี่ครับได้ตัวหนึ่งแล้ว
ចេញ ឃើញទេ យេ
จะว่าไปการหาปลาขอนนี่ก็ดีอยู่ครับ
มาแน่
กิจกรรมครอบครัวพาเด็กน้อย ตามจับ ตามนี้ก็บรรยากาศดีครับ นี่ตอนนี้เราก็มา หาหมายครับ ตอนนี้ เรากำลังค้นหาอยู่ครับ นี่เด็กน้อยเล่นแบบ ว่าจะมีปลาอยู่ในโคลนหรือเปล่านะครับ ว่าเพราะปลาปลาคอนนี่จะจะชอบมุดโคลนครับตอนกลางวัน แต่ถ้าไปช่วงเย็นๆนี่จะขึ้นมาครับ ขึ้นมา หายใจหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอดีว่าการหาปลานี่ หาปลามาสองสาม รอบนี่รู้เลยครับ ถ้าไปกลางวันนี่ปลาจะเราจะไม่เห็นเลยครับ เราจะ ต้องไปเดินเหยียบๆหรือโกยๆ โคลนดูครับผมว่ามันมีปลาอยู่หรือเปล่า ถ้ามีปุ๊บ นี่ครับ นี่ตอนนี้เราก็เจอแล้วครับ ผิดๆว่ายๆกันก่อนครับ แล้วเราก็ทำการวิทย์ไปเรื่อยๆวิทย์ไปไปจนได้ปลามา พอสมควรครับผม ลูกชายก็วิ่งว่อนเลยครับ จ้องไปหาแต่ปลาครับผม ไม่รู้ว่าอยากหาปลาหรืออยากเล่นน้ำหรืออยากเล่นโคลนกันครับ นี่ครับ ยืนรอดักอย่างเดียวครับผม
โคตแน่
นู่นู่
ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
ตัวไหน
นี่โคตแน่
เนี่ยโอ้โอ้จับไม่ได้ครับ ต้องให้แม่เขาไปจับเองครับผม ถนัดครับเรื่องเล่นเรื่องหาปลาไม่รู้ว่าอยากเล่นโคลนหรือเปล่าตามภาษาเด็กน้อยครับ เห็นอย่างนี้ก็คิดถึงอดีตครับ ตอนเราเป็นเด็กน้อยสมัยก่อน
เด้อ
ก็อยู่แต่กับทุ่งนากับปลาข้าวกับโคลนนี่แหละครับ สนุกดีครับผม
โอ้โอ้
พอมาเจออย่างนี้ก็พาลูกไปสืบสานตามภาษา ที่เราเคย
หยุดไม่ได้
หากินอยู่ตามภาษาเด็กสมัยก่อนครับผม
ไปพอแล้ว
น้ำมันมาเลย
เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีก
เอาครับตอนนี้เราก็จับปลาหมดกันแล้วนะครับเราจะทำการไปล้างครับ
น้ำมาแรงอ่ะ
แล้วเราก็จะทำการย่าง
ไปครับเดี๋ยวไปรอดูผลงานกันครับ
กินอยู่ที่ทุ่งนาครับผม ไปดูวัวก่อนครับ นี่ครับ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากขึ้นครับ ยังเห็นปลาอยู่ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนล้างก่อนครับว่าจะได้เยอะแค่ไหน
ไล่จับไปครับชวนกลับก็ยังไม่อยากกลับครับ เราเลยต้อง
จอดเดี๋ยว
จะได้อะไรบ้าง
หยุดก่อน
พากันไปล้างปลาก่อนครับผม
นี่
นี่ครับ
เอาช่างเสื้อผ้าเลยเด้อ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ล้างปลากันแล้วนะครับโอ้โหหมานมากเลยครับ
แล้วพ่อล่ะ
ทุ่งนายามเย็นครับ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับ เสียงลมวู้วู้ครับ ผมจะไม่ลบเสียงลมออกนะครับ ผมจะ พากซ้ำแล้วก็จะมีเสียงในคลิปไปด้วยกันเลยนะครับผม ใครที่นี่ก็ตั้งใจฟังเอาหน่อยเด้อครับ เพราะมันได้บรรยากาศมากครับ ที่เอามาพากย์ตอนนี้ก็เพื่อเป็นความบันเทิงความ เพราะในคลิปมันมีเสียงบ้างเราไม่ไม่ได้คุยตลอดเหมือนเราพากย์อย่างนี้นะครับผม
ดีวะนี่
นะครับ ปูวิ่งครับ
ปูไปแล้ว
ปลากระโดดออกปูก็ได้ปลา
ใครก็ได้จับ
ขอก็ได้เอาปลาเข็งกระโดดวิ่งออกจากนี่ครับทำการล้างไปเรื่อยๆจนน้ำ
ใครก็ได้จับปลา ไปจับจับ
จนในดินมันหมดครับผม ได้อยู่ครับ โอ้ถ้า นี่ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ไป หาแค่ชั่วโมงกว่าเองครับ
รับ ปูหลุดสองตัว
ไม่ถึงชั่วโมงแล้วครับ ประมาณ สิบ ไอ้สามสิบสี่สิบนาทีครับผม
มาดิแม่ แม่
ได้ปลามาขนาดนี้นี่ก็ถือเป็นว่าปลาเยอะอยู่ครับ ปลาเยอะอยู่พอสมควรครับ เจอแบบนี้ก็
อืม
มันมานไปเรื่อยๆครับผม
เย้
เดี๋ยวทุ่งนา
แล้วปลาล่ะ
ในกระท่อมนี่ปลูกต้นไผ่ปลูกไอ้ขุดสระไว้ ที่แรกกะว่าจะเลี้ยงปลาครับ
ฮะ
พอนี้มา
ขอไปดูกับดักก่อนเด้อ
ไปหาปลามาเสร็จก็ขอ ลูกชายขอไปดูหลุมที่ทำไว้ครับเผื่อมีปลากระโดดขึ้นครับ
โอ้ได้เยอะอยู่ครับ
เพราะลมมันแรงมากครับวันนี้ เผื่อปลากระโดดเข้าหลุมครับผม
ได้
วิ่งไปตั้งนานครับ
เออ
ปลาไม่เข้าครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อเลยครับ ล้างเสร็จแล้วปลาได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยครับ วิธีอีสานบ้านเราครับผม
ได้ทั้งปูได้ทั้ง
ตามทุ่งท้องนา อยู่อย่างพอเพียง
ปลาครับผม
มีความสุขครับ ได้อยู่กับลูกกับหลาน แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับผม
โอ้ ได้หลายอยู่ครับ
อืม นี่ครับ
นี่
ได้เยอะอยู่นะครับ แค่นี้ก็กินข้าว
ปลา
ปลาซิว
เที่ยงกันได้แล้วครับ
ปลาเข่ง
ฮะ ปลา
แค่นี้
ป
คอน
ก็
ูแล้วก็ปลา
ย่างกินแบบแซ่บๆกับบรรยากาศทุ่งนา
อะไรไม่รู้ เยอะแยะเลยครับ ทั้งหอยทั้ง
ปลา
ผลงานวันนี้ครับ
กระท่อมหลังน้อย
ปลาอะไร
นี่ครับ ก็จะมาจับปลาย่างแล้วนะครับ
ปลาหมอ มามา
มาครับ
ปลาอะไร อุ้ย
แล้วแล้ว
วันแล้วอะไรตัวนู่น
เออ อืม นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหมัก ย่าง
อย่าอย่าเหลือตัวหนึ่งนะนู่น นู่นนู่นน่ะ หลุดอยู่นั่นแหละ ไปตักน้ำมาล้างก่อนนะ อ้ายนะ
อืม
ไปก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมย่างครับผม โอ้บรรยากาศทุ่งนาเอาลึกลับแล้ว
แม่เราขอตบปลาหมอตัวเด้อ แม่ แม่ตบปลาหมอ
กลับสิ
ตัวเด้อ
เอา ย่างปลาย่างหอยครับผม
มาครับตอนนี้เราก็จะมาทำการกินข้าวเที่ยงกันนะครับคุณวัวก็กินหญ้ากินเนื้ออยู่ตามนะครับลมแรงวิว บรรยากาศดีมากเลยครับ
ผมชนะ
ตรงนี้มาเด้อรับประทานอาหารกันครับกินข้าวเที่ยงกันครับผมย่างปลา เข่งย่างปลาหมอครับผม กับหอยแซ่บๆกับบรรยากาศทุ่งนา
นี่ก็ไม่ต้องเสียดาย
ตามทุ่งท้องนาครับกับลมหนาวมาครับผมมีบรรยากาศ
ดาวก็คือดาว
ความสุขใจสุขกายมากเลยครับผม
ย่างนะโชว์หน่อย มาเด้อจ้ากิน
มาเด้อกินข้าว แซ่บ
ปลาอะไรย่าง
ตาแม่ มันหายหัวไปแล้วไหวอยู่แล้ว
เสียดายไม่มีน้ำจิ้มลืม
มึงพูดลืมเลย
เอาเข้ามา
มึงอยากให้หนูเป็นน้ำจิ้ม
ไหนโชว์หน่อยปลาราม
ก็ได้ไง
จับเองย่างเอง ไม่เห็นกินเองเลย
แซ่บ
บอกว่าอย่าตะโกนดัง ขม
อร่อยมากเลยครับ
ต้องปาดไงเนี่ย
กินข้าวอยู่เถียงนาครับผม
ต้องมาพูด บอกว่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังไม่ฟัง
อืม กินใส่กล่องหน่อยวะ
โชว์หน่อย
พี่โชว์ กินข้าวก็คือกิน
ทำแบบ
กินข้าว อืม
เราทำไมไม่เอาปลาดุกมาทอดล่ะ แกงพะโล้
มีน้ำจิ้มอยู่โอ้ย
อะไร แซ่บเลยใช่ไหม
นี่ให้น้ำข้าว เอา มัน แล้ว
อืม อร่อย
บรรยากาศทุ่งนาครับโอ้ยอร่อยแซ่บ มาดูผลงานครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ถึงหนึ่งล้าน ว่ากด จะไม่ลงคลิป